สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ แขมาแล้ว วันนี้แขจะพาพี่ๆทำหมกไข่ปลาเนาะค่ะ หมกแบบอีสานเนาะ อันนี้คือไข่ปลาตะเพียนนะคะ ที่ทำไว้เรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงค่ะ โอ้ยฝูงบินต่ำก็ได้เนาะ ฝูงบินต่ำก็มาดีดีจะไปเซิร์นเพิ่นผงนัวใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะค่ะแต่แขชอบแขก็จะใส่ แล้วก็พริก เครื่องแกงก็จะมีพริกกระเทียมหอมแดง ตะไคร้ใบมะกรูด โอ้ยกล่องกับโฟกัสเนาะตามรวมกันนะคะพริกกระเทียมหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดโขลกรวมกันเนาะอันนี้คือเครื่องที่จะใส่เนาะใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน กับอีกนิดนึง แล้วก็ใส่ดอกหอมลงไปค่ะ ดอกหอม หั่นเรียบร้อย ผสมทุกอย่างเข้ากันเนาะโคเล่โคเล่ทุกอย่างร่วมกันทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมเครื่องปรุงไว้ให้เรียบร้อยก่อนเนาะนี่ค่ะ หน้าตาประมาณนี้ ไปห่อเนาะใบตองของเราผ่านไฟไว้เรียบร้อย เพื่อให้ห่อง่ายๆขึ้นนะคะโปะหน้าด้วยใบแมงลักหอมๆค่ะอืมแล้วก็ห่อเนาะค่ะห่อข้าวใบตองกับไปพันไฟด้วยค่ะ เพื่อให้มันนิ่มก่อนเนาะมันจะเวลาห่อห่อจะได้บ่แตกเนาะค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปย่างไฟก็ได้นะคะ ย่างด้วยไฟอ่อนๆเนาะหรือจะเอาไปนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้น้องแขจะนึ่งนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ทำขายเนาะเราทำกินเองเราก็ไม่เน้นความสวยงามมาก <laughs> เดี๋ยวนี้จะไปนึ่งก่อนนะคะ สักประมาณสามสิบนาทีนะคะ มาดูหน้าตากันอีกทีว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะสุกแล้วจ้าหมกไข่ปลาของเรามาแกะดูเนื้อในกันเนาะว่าเป็นยังไงหอมมากหอมมาก ว้าว น่ากินมากค่ะโอ้ยหอมหอมหอมมาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิกินน้ำแข็งเนาะพี่ติบเขาก็มาพร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะติบเขามาแล้วหมกไข่ปลาจ้าร้อนๆเลยโอ้น่ากินมาก